I found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own.
แล้วอะไรทำให้ต้องเป็นคนนี้คะพี่ไม่เอาพิเศษกว่าคนอื่นตรงไหนทำไมถึงต้องเป็นเฟิร์น
สวยครับ
โอ้
<laughs>
แค่สวยเองเหรอต้องมีมากกว่านี้
จิตใจดีน่ารักเขาเป็นคนเข้าอกเข้าใจคนอื่น ใส่ใจในทุกรายละเอียดครับ
ประทับใจมากเลยค่ะ อย่างนั้นโอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะเราขอสรุปสั้นๆเลยว่าขอสามคำให้เจ้าสาวหน่อยว่าเป็นอะไรดีให้เจ้าสาวคนสวย
สามคำเป็นสุดที่รักครับ
โอ้ย
วันนี้ฤกษ์งามยามดี เราได้นำขบวนขันหมากมาทำการสู่ขอน้องเฟิร์น ซึ่งทั้งเม่นและเฟิร์นได้คบหาดูใจกันมา เป็นเวลาเหมาะสมแล้วนะคะ แล้วก็เห็นว่าสมควรที่จะมาร่วมเป็นทองแผ่นเดียวกัน สร้างครอบครัวใหม่ให้มีความเจริญก้าวหน้าต่อไป ไม่ทราบว่าท่านคุณพ่อคุณแม่เห็นด้วยหรือเปล่าคะ
ด่านนี้พี่เม่นน่าจะผ่านแน่ๆละในฐานะน้องๆนะคะที่อยู่กับเจ้มาตลอดก็อยากได้ยินอะไรให้สบายใจนิดนึง ขอสามอย่างถ้าเข้าไปจะบอกกับเจ้ว่าอะไรบ้างค่ะ
เอ่อจะรักที่สุดจะดูแลให้ดีที่สุด แล้วก็เอ่อจะอยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไปครับ
คุณพ่อคุณแม่บอกว่าลูกๆเขารักกันก็เต็มใจนะครับ แล้วก็ผมก็ดีใจที่ที่หลานๆทั้งสองคนได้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 ครองเรือนกันนะครับ ในวันนี้และที่สำคัญที่สุดคือบ้านเราอยู่ติดกันโดยบังเอิญบังเอิญนะครับ <laughs> จริงๆเป็นเรื่องจริงนะครับ ก็เราผมขอแสดงความยินดีด้วยครับ
In love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time.
Darling, just hold my hand. Be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. No, no, no. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, or listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight.